เขากลับไปบอกกับคนคนหนึ่งที่เป็นคนศาสนาอิสลามเขาบอกว่าคุณน่ะไม่มีสิทธิ์รับอิสลามแล้ว
ตัวเขาเองที่เข้าออกเข้าออกอัสสลามุอะลัยกุมชาวซารานองฮาลองชิลกลับมาพบกับเราอีกครั้งในบริบทที่มันแตกต่างไปตอนนี้เข้ามาสู่ช่วงประมาณสักรอมฎอนกลางๆนะอาจารย์นะโอ้เรามาละศีลอดกันที่นี่ Big Beef Big Beef เนี่ยเป็นร้านฮาลาลบุฟเฟ่พรีเมียมมาอยู่กับท่านอาจารย์ มาอยู่ในช่วงถามตอบเกี่ยวกับปัญหาของอิสลามเราเหมือนเดิมเว้ยวันนี้มีคำถามจากเป็นมุเก่มใหญ่แล้วกันในกรุงเทพคนที่เขาอาศัยอยู่เนี่ยเป็นพหุวัฒนธรรมมีทั้งพุทธมีทั้งอิสลามดังนั้นนะคนพุทธก็เกิดคู่มากับอิสลามคนที่เขาเขียนจดหมายมาหาเราเนี่ยเขาก็บอกว่าด้า
ไหม
ด้านะมันไม่ใช่แขก
เดิมไม่ใช่มุสลิม
เดิมไม่ใช่มุสลิมแต่ว่ามันคุกคีอยู่กับมุสลิมอยู่ในชุมชนเนี่ย
แล้ว
มันก็มาได้ผัวแขกได้สามีเป็นอิสลาม
มันก็เลยมาเป็นแขก
มันก็เลยมาเป็นแขกแล้วก็อยู่กันเป็น10 ปีแล้วไอ้ด้าน่ะอยู่กับไอ้มุดน่ะ
อยู่มุด
อยู่เป็น10 ปีแล้วก็เลิกกัน
แล้วก็
เอ้าเห็นวันนั้นไอ้ด้ามันยืนซื้อหมูปิ้งอยู่หน้าปากซอยหน้าชุมชน มันบอกว่าฉันไม่ใช่แขกแล้วฉันเลิกกับไอ้บังแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าเลิกกันไปแล้ว
เลิกกันไปแล้วก็กลับไปอยู่ศาสนาเหมือนเดิมแล้วพอสักพักหนึ่งสัก5-6 เดือนได้เอ้าอีด้าคุมหัว
เอ้ามาแต่งงานใหม่
มาแต่งงานใหม่
แต่ก็ได้ยังสามี
ก็มาได้สามี
คำถามคือ
คำถามคือเฮ้ยอย่างเงี้ยมันจะได้สักกี่ครั้งเขาถามมานะมันเป็นพหุวัฒนธรรมเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเนี่ยมันจะได้สักกี่ครั้งอิสลามเรามีจำกัดไหมแล้วเราจะต้องทำตัวยังไงกับคนพวกนี้แล้วไปเตือนเขายังไงอะไรยังไงมันเหมือนกับว่าเขามองว่าศาสนาเป็นเรื่องเล่นๆหรือเปล่า
ต้องบอกก่อนไม่ใช่ศาสนาเป็นเรื่องใหญ่นะมันคือวิถีชีวิตนะมันไม่ใช่แค่เอามาแปะที่บัตรประชาชนแล้วก็จบมันคือวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตตั้งแต่หลักศรัทธาหลักปฏิบัติหลักในการดำเนินชีวิตคู่อย่างที่บอกว่าทำไมศาสนาอิสลามเมื่อแต่งงานจะต้องเปลี่ยนศาสนาการแต่งงานคือเรื่องศาสนามันไม่ใช่เรื่องประเพณีวัฒนธรรมแบบทั่วไป
มันเอาศาสนาเป็นเมนหลัก
เป็นเมนหลักเลย
ในการใช้ชีวิตเลย
ใช่เพราะทุกอย่างก็ยิ่งจะยึดโยงกับเรื่องศาสนาหมดและอิกรอฮะฟิดดีนในอายะกุรอานที่บอกว่าไม่มีการบังคับ
ไม่บังคับ
ไม่บังคับในการที่จะมาต้องมาเข้ารีตวันที่ดาเป็นนอนมุสลิมอยู่
จำชื่อได้
ดาปะ
ดา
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 ดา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 
โซเคนดีวีดีเล่นแผ่นไม่สะดุด
ดา
วันที่ดาเนี่ยจะมารับอิสลามเนี่ยแต่สาเหตุที่ดาจะมารับเพราะดาไปชอบกับมุด
ใช่บางมุดเขาดีเหลือเกิน
สมมติว่าดาเนี่ยยืนการว่าดาจะไม่เข้าดาศรัทธาในศาสนาของพ่อแม่เดิมแต่ดากับมุดก็ไม่ได้มีปัญหาเลยดาก็ยังรักมุดเหมือนเดิมมุดก็ไม่สามารถจะแต่งกับดาได้
ก็ความรักมันก็ไม่ราบรื่น
มันก็ไม่ได้ถามว่ามีใครบังคับดาต้องมารับไหม
ไม่มีเพราะความรักทำให้ดาเข้า
ไม่มี แต่ถ้าเกิดดาจะมาอยู่ฉันสามีภรรยาอย่างถูกต้องดาก็ต้องรับอิสลามก็แค่นั้นมันเป็นเงื่อนไขไง
เป็นเงื่อนไข
แต่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณต้องรับนะทำไมรับปั๊บไม่ได้คุณไม่รับก็ไม่รับก็แต่งไม่ได้
งั้นจบไปเรื่องนึงทีนี้ดามีความสุขแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บ
ออกอีก
ออกเพราะว่ามุดไม่ได้ดังใจดา
คราวนี้จะออกไม่ออกเนี่ยคือจำเลยนะพี่น้องนะคนที่ศรัทธาอย่างแท้จริงไม่มีออกแสดงว่าและที่ออกคืออะไร
ก็ไม่ได้ศรัทธา
ก็ไม่ได้ศรัทธาไง
ก็แค่นั้นเอง
ก็แค่นั้นเองแต่ประเด็นก็คือศรัทธามันไม่มีเครื่องตรวจนี่ ถูกไหม
ไม่มีเครื่องตืดเอ้ยอีมันแข็งนี่ว่าอะไรไม่ได้
วันนี้ไม่มีแม้กระทั่งในสมัยท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียกว่ามุนาฟิก
ครับอ๋อ
คนกลุ่มนี้เนี่ยมุนาฟิกมายืนละหมาดกับนบีอ่ะ
อืม อืม
ยืนซุโบฮ์กับนบีเลยพอกลับไปอยู่ในบ้านโอ้โหด่านบีไม่มีชิ้นดีเลยแต่ตอนอยู่กับนบีเป็นไงจ้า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 โอ้ย
อืม อืมอืมเอาใจอะนะ
เอาใจเลียสารพัดสารเพ
ขนลุกเลยว่ะอุ้ยน่ากลัวนะ
ชื่นชม แต่พอไปอยู่กับพรรคพวกตัวเอง
อืม
ว่าไม่เป็นสารพัดเลยคนที่ศรัทธาเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ไหม
ไม่น่าจะใช่ละไม่มี
ไม่มีก็ต้องชื่นชมทั้งต่อหน้าและลับหลังถ้าเขาจะเข้าอีกอ่ะเราก็ไม่มีเครื่องไปตรวจว่าเฮ้ยไอ้ที่มาเข้าใหม่เนี่ยจะซ้ำอีรอบเดิมไหม
อืม อิสลามเราก็ให้โอกาสตลอด
ก็ให้โอกาสเสมอคือมันคล้ายๆกับเรื่องตะบัดตัวนะ
เป็นเรื่องของส่วนบุคคลด้วยแหละเรื่องของเขาเอง
ใช่มันมีกรณีหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่เจอมาตัวเองเลยผู้หญิงคนนี้เขาโทรมา
ครับ ครับ
ผู้หญิงคนนี้เขาจะรับอิสลามให้ผมเนี่ยช่วยไปนะซีฮัตเบื้องต้นแล้วก็ตอบคำถามบางอย่างนิดนึงเขาบอกว่าอาจารย์หนูเนี่ยเคยรับอิสลามมาแล้วรอบนึงตอนนั้นแต่งงานชอบคนมุสลิมแล้วก็บังแกก็แบบเหมือนกับอย่างที่ฉันคาดหวังเอาไว้
อืมอืม อืม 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 ใช่ ไม่ดูแลฉันเลย
ไม่ค่อยดูแลเลย
ปล่อยอีลูถูกังกับฉัน
แล้วเรื่องศาสนาบังเขาก็แย่ด้วย
โอ้โหย
แล้วทำให้ฉันเนี่ยพอแย่ไปด้วยเพราะฉันเองก็ไปมาใหม่ใช่ไหม
เออ อากีดาฉันมันก็เลยอ่อนลง
แล้ว สุดท้ายพอเลิกกับบังไป
จ้ะ
หนูก็กลับไปเป็นอยู่กับพ่อแม่กลับเป็นศาสนาเดิม
ก็ไปหาครอบครัวไปหาจุดยึดเหนี่ยวเดิม
ใช่ แล้ววันเนี้ยกลับมาใหม่ก็มาทำงานกับร้านมุสลิมมาทำงานได้เจ้านายมุสลิมก็เลยซึมซับแล้วก็ฟังศาสนาเรียนรู้ศาสนาเยอะขึ้น
จ้ะ อ๋อ ก็หวังว่าครั้งนี้จะเป็น
อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง
ที่อยากจะเข้ารับอิสลามแต่ปรากฏว่าเขากลับไปบอกกับคนคนหนึ่งที่เป็นคนศาสนาอิสลามเขาบอกว่าคุณน่ะไม่มีสิทธิ์รับอิสลามแล้ว
แล้วก็ครั้งสุดท้าย ตัวเขาเองที่เข้าออกเข้าออกเนี่ย
เพราะคุณเคยออกไปแล้วคือไม่มีสิทธิ์รับแล้วเขาก็เลยมาถามผมบอกว่าแล้วหนูจะรับใหม่เนี่ย
อ๋อหมายถึงคน อ๋อ ได้ไหม
จะได้ไหมผมก็บอกว่าไม่มีใครห้ามนะครับประตูเตาบัตเนี่ยเปิดตลอดแต่ที่เขาพูดแบบนั้นเนี่ยอาจจะเพราะเข้าใจไม่ถูกไอ้คำพวกนี้มันเป็นคำที่อาจจะแบบเหมือนกับดูถูกไกลๆว่ากลัวว่าจะได้กี่น้ำกี่น้ำนั้นเราเอาเป็นแรงผลักดันนะแล้วเราทำตัวให้ดี
อืม อืม อืม
และอันเนี้ยอัลลอฮ์ให้โอกาสเราแล้วในการที่จะกลับมาอยู่ใต้ร่มเงาของพระองค์ก็รับอิสลามปรากฏว่าฟ้าดูไหม
อืม อ่า
หลังจากนั้นเนี่ยพอรับอิสลามเนี่ยเขาบวชครบนะไปละหมาดทำอะไรดีหมดเลยกลายเป็นผู้หญิงที่เคร่งครัดศาสนาเลย
โอ้โห เป็นมุมินะเลย
ใช่ถ้าไปยึดคำตอบของไอ้คนนั้นน่ะบอกว่ารับไม่ได้จบเลยนะ
อาจารย์นี่
อะไร
ขนลุกดิโอ้ย โอ้ยอาจารย์ขอบคุณมากเลยสำหรับประสบการณ์ดีๆแล้วก็มี
ให้กำลังใจกันนะให้กำลังใจ
ให้กำลังใจอาจารย์อิสลามเราเนี่ยให้โอกาสเสมอนะอาจารย์นะ
ใช่ครับผมอะไรวะ
ขอบคุณท่านอาจารย์อับดุลลาตีฟมากเลยนะสำหรับความรู้ดีๆนะเนื้อทุบสินธรนะเนื้อทุบสินธรเป็น best seller ของอาณาจักรสินธรสโลแกนของเขาก็คือน้ำทุกครับช้ำ
ทุกคำ ทุกชิ้น
ต้อง
สินธรเข้าสู่15
โอเค
ล้าน
ไม่ใช่อันนั้นน้ำส้ม ลองเข้าไปดูในเพจเขาแล้วกันนะเต็มไปหมดเลยบุฟเฟ่แล้วก็มีเนื้อทรงเนื้อสดด้วยนะ
แต่งงานก็ไปใช้บริการได้
ใช่ น้ำส้มบ้านไร่น้ำส้มแท้คัดเกรดกำลังจะก้าวสู่ขวดที่15 ล้านกลับมาแล้วนะกับรสชาติเดิมๆแต่ว่าใส่ใจในคุณภาพมากขึ้น
อันนี้แนะนำนะพี่น้องใครซื้อไปทำบุญซื้อไปทำบุญก็ดีนะ
เดือนบวชนะ ทำบุญคนละทำ
ตามงานสุเหร่างานมัสยิดเห็นประจำเลย
โอ้โห ยกกันเลย
โอ้เนี่ยเหมาไปเลยเนี่ยมารับที่โรงงานเขาเนี่ยไปทำบุญได้ไปซื้อทำบุญแล้วเอาคืนขึ้นสุเหร่า
ยกแพ็กเกจ โอ้โห นี่ โอเคได้เลยแล้วก็อันนี้คือ
นุ่มทุก
ไม่ใช่นุ่มอันนี้ไม่นุ่มไอ้จามลองกัดแล้วไง อันนี้คือเครื่องขลิบไร้เลือดขลิบไร้เลือดโดยอัสลามเมดิคอลคลินิกเซ็นเตอร์ว่าอยู่ตรงลาดพร้าว
อ๋อ
80 อยากจะให้การขลิบตัดสุนัตเนี่ยมัน happy หรือว่า
ถามนิดนึง
2-3 วันวิ่งเนี่ย
ผู้ใหญ่ทำได้ไหม
ผู้ใหญ่ทำได้ดิ
ไม่เฉพาะเด็กใช่ไหม
มูอัลลัฟเยอะแยะเลยที่กำลังจะไปทำและตอนเนี้ยมันถูกสุขอนามัยแบบสากลด้วย
ราคาแรงไหม
มีหลายราคา
อ๋อมีหลายราคา
มีหลายราคาลองไปดูในเพจได้แล้วก็ inbox ไปหาเขาได้เลยนะและอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำอาจารย์เลยก็คือยางจางรู้ได้ไงวะ
ยาง
จริงๆปัญหาของเราเรามีรถกันทุกบ้านนะแต่อยากจะได้ยางที่มันรู้ใจแล้วก็คุณภาพดีๆเนี่ยลองไปปรึกษา High End ได้แล้วก็ความซื่อสัตย์ไม่ต้องพูดถึงเขาเป็นมุสลิมเราเว้ย
ยอด
High End Auto Shop นะ
ตั้งศูนย์ให้เป๊ะ
ตั้งศูนย์ถ่วงล้อช่วงล่างเปลี่ยนโช้คโช้คแต่งโช้คโหลดหรือว่าจะเอาขึ้นได้ปะเฮดเอาขึ้นได้ปะแล้วก็
ถ่วงล้อโอ้ พอ
wrap ข้างบนหลังคาด้วย
ได้
ยางบาดบวมปูแตกตามไปเคลมได้เลย
ไม่ได้ไปเคลมได้พอขับออกมาปั๊บแฉลบออกข้างทางไม่มี
ไม่มี
เพราะว่าตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้ว
ไม่ ตั้งศูนย์ เรียบร้อยแล้วไม่มีสักว่างเลยไม่ขอบคุณไม่ได้เลยนะ
โอ้ร้านนี้สุดยอดเลย
โอ้ร้านนี้สุดยอดเขาเรียกว่าเป็นพรีเมียมฮาลาลบุฟเฟ่ก็มีพวกแซลมอนหอยนางรมอะไรเป็นพรีเมียมฮาลาลบุฟเฟ่
เนื้อระดับ
High End อ่ะ
ไทยเลย
High End Auto Shop หน้าดิ